ຂຶ້ນເຮືອນ ຂຶ້ນເຮືອນຫໍແລ້ວເນາະ.
ມາ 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 ຄ້ອງສູ່ທອງ ສູ່ເງິນສູ່ທອງ ຮັບໄປແລ້ວ. ຄັນສົມມຸດວ່າມີຜູ້ມາຈີບ
ເນາະ
ບໍ່ເຄີຍຮັກກໍບໍ່ຮູ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ເສຍດາຍບໍ່ມີແນວຮັບແນວຕ້ອນຂອງລູກຫຼານ.
ໂອ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ນີ້ນ້ຳໃຈແຮງ.
ນີ້ແຫຼະ ນີ້
ມັນມີລິງ.
ມີລິງ.
ເປັນເຈົ້າບ່າວບໍ່ໃຫ້ເປັນ ໃຫ້ເປັນລິງ ໃຫ້ເປັນໄໝ.
ນີ້ ປະມານນີ້ ປະມານນີ້.
ນ້ອງທິດາໃຊ່ໄໝຄັບ?
ໂດຍ.
ປາດ ຕົວໃສ່ຊຸດນີ້ເປັນແບບນີ້ ຜູ້ນີ້ກໍຊື່ທິດາເດ້ນີ້ຄັບ.
ທິດາຄືກັນເລີຍເນາະ.
ຊື່ທິດາ.
ໃສ່ອອກມາແລ້ວຄື
ພະຍາ.
ຢືນກ່ອນ ຢືນກ່ອນ ຢືນກ່ອນ.
ຢືນດີໆ ແນມກ້ອງເພິ່ນບໍ່ ແນມກ້ອງ.
ອັນນີ້ຊຸດເພິ່ນທໍເອງຄ່ະ.
ດຽວຊິໄປຢອກຢູ່ນັ້ນກ່ອນ. ມາພີ້ ມານຳອ້າຍພີ້.
ເຈົ້າບ່າວຢູ່ໃສ?
ໃສແລ້ວເຈົ້າບ່າວນະ? ໄອ້ແຂກ ມາແລ້ວໄດ໋ນີ້ເດ້ ມາແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ເຈົ້າບ່າວຢູ່ໃສ?
ເຈົ້າບ່າວຢູ່ໃສ? ມາແລ້ວໄດ໋ນີ້ເດ້ ເຈົ້າສາວມາແລ້ວ ເອົາລົງມາໃຫ້ແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ເຮັດເລີ ເຈົ້າສາວມາໃຫ້ບໍ່?
ເຈົ້າສາວມາໃຫ້ນີ້.
ເຮັດຈັ່ງໃດຕໍ່ບັດນີ້ລະ? ເຮັດຈັ່ງໃດຕໍ່ກະຂຶ້ນເຮືອນ ຂຶ້ນເຮືອນຫໍແລ້ວເນາະ.
ມາ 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 ຄ້ອງສູ່ທອງ ສູ່ເງິນສູ່ທອງ ຮັບໄປແລ້ວ.
ສົ່ງເງິນສູ່ທອງ ຂອງໄວ້ໄດ້ບັດນີ້ໄດ້.
ໂອ້ ຊຸດງາມເນາະ ຊຸດງາມຫຼາຍ. ນ້ອງຫຍັງກໍເຮີ?
ນ້ອງທິດາ.
ທິດາ ທິດາແກ້ວຕາວາສະໜາ. ເອົາ ສາມສາວ.
ບອກເພິ່ນລົງມາລຸ່ມກໍໄດ້.
ເອົາລົງມາເດີ.
ລົງມາຂ້າງລ່າງກໍໄດ້.
ທາງໃຕ້ມັນເຢັນກວ່າມະ. ໂອ້ ເຢັນແທ້ ລົມພັດ.
ບັນຍາກາດເຢັນດີ. ອໍ ຂອບຄຸນຄັບ. ນີ້ລະ ເອົາມາໃສ່ຊຸດ ຈັບມາໃສ່ຊຸດໃຫ້ເບິ່ງ.
ໂອ້
ອັນນີ້ຊຸດເຜົ່າຕະໂອ້ຍ.
ອັນນີ້ຊຸດເຜົ່າຕະໂອ້ຍເນາະ.
ເຜົ່າຕະໂອ້ຍເອງ ຕ່ຳເອງ ທໍເອງ ນຸ່ງເອງ.
ນຸ່ງເອງ ໂສດພ້ອມ.
ໂສດພ້ອມ. ນ້ອງທິດານີ້
ເນາະ ຍັງໂສດຢູ່ເດ້ເນາະ.
ຍັງໂສດ ມີຜູ້ບ່າວມາລົມ.
ຄືບໍ່ມີໃຜມາລົມ.
ຖາມມານີ້ແດ່.
ຮະ ຮະ ອັນໃດ?
ງາມເນາະວະ.
ໃສລະ ໃສລະ ຢູ່ໃສ?
ຖາມໄດ້ຍັງນີ້
ໃສ ຜູ້ໃດ?
ໂປຣໂມດໃຫ້ນີ້ນຳແດ່ຕິ.
ອັນໃດອະ? ເອົາ ອັນນີ້ກໍມາບໍ່? ເອົາ ອັນນີ້ມາຢູ່ຕິນີ້. ໂອ້ ບໍ່ເຫັນ.
ອາຈານເພິ່ນຖ່າຍຮູບນຳ. ໂອ້ ຄືໄດ້ເລີຍນະ ຄືໄດ້ເລີຍນະ. ມັນເຂົ້າກັນເລີຍນະ ແມັດກັນເລີຍ. ນັ້ນແຫຼະ ແມັດກັນເລີຍ.
ພໍ່ນີ້ຫອຍນີ້ຫຼໍ່ເລີຍ.
ຫຼໍ່ເລີຍ ຫຼໍ່ເລີຍ.
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวยมาก
อันนี้ชุดกินดองเลยครับอาจารย์ครับ
แต่งงานใหม่
แต่งงานใหม่เลยครับ เอาคือว่าจังสันอาจารย์น่ะ
ชุดเพิ่น
ว้า
ไม่เกี่ยวกับไอ้
ผมนึกว่าอาจารย์ที่แต่งงานนะ
สุดเพิ่นเด้
พูดถึงสุดเพิ่น
โอ้ตกใจแล้วโอ้ชุดเนาะโอ้
บ่ได้เกี่ยวกัน
ชุดงาม อันนี้เป็นชุดอย่างครับอาจารย์ครับชุด
อันนี้ชุดประจำเผ่าตะโอยเพิ่นนะครับ
ประจำเผ่าเลย
ครับ
เวลากินดองก็ใส่ชุดนี้มันบ่
ใส่ชุดนี้ครับ
โดย
อันนี้คือเพิ่นเตรียมไว้แล้วเพิ่นเตรียมชุดไว้แล้ว
แล้วชุดของอ้ายด้วยเหรอบัดนี้ อ้ายจะใส่ตัวไหน
ยังบ่เฮ็ดอะค่ะ
เออยังโบเอสบ่โอ้ไป
ยังบ่ทันเฮ็ด
เอสมือนี่แหละไป
เอามาแล้วมันทัว
มันแล้วมันทั่วเนาะ
แล้วมันทัวอาจารย์คนนี้ได้
ตอนนี้น้องธิดาอายุเท่าไหร่ครับ
21 ปี
21 โอ้ใกล้สิซ้ำไอ้เพิ่น
อ๋อ
ฮะ
ซ้ำไหนครับ
ไอ้22
โอ้ ผมกับเศร้าสามประมาณนี้
มาที่นี่เด้อผู้บาผู้ที่เริ่มเข้ากับสัมภาษณ์นะครับ
ครับ
สัมภาษณ์สาวงามทางเผ่าตะโอย นะครับโดยเฉพาะการสัมภาษณ์มื้อนี้ครับอาจจะมีผลต่อผู้ใดหลายๆคน
ครับ
โดยเฉพาะ
แก้วตาลงมาลงพี่แก้วตา
แกตาตัวน่ะตาชนะ
เอาน้องๆทั้งสองคนไปเสียละ
ตัวน่ะ
เอาน้องเจ้าตา
แก้วตาตุโนตุโนมาพี่มาพี่ตุโน
โอ้เดี๋ยวต้องไปฮับน้องกับก่อนโอ้ยน้องเขาสิมายากนี่
ไปสักก่อนสักก่อนสักก่อนเดี๋ยวมายืนน้ำกัน
เออ
มายืนน้ำกันครับทั้งสามคนเอ๊ะเราจะยืนตรงนี้เหรอ
บ่สบาย ใครไป
นั่งนี้
เขานั่งดีกว่ามาเข้ามานั่งดีกว่ามาเอาวาสนามาเข้ามาเลยโอ้น้องธิดาน้องธิดาอันนี้อ้ายยัง
นั่ง เอาผู้เฒ่า อันชุดยา
พ่อแม่เดียวกัน
ดา
ไอ้มุกดาโอ้ไอ้มุกดามาพี่
ตัวน่ะแกตาชนะ
มาพี่
พี่
พอหล่อ
นี่นั่งเลยก็ได้
ตะโนตะโน
อ๋อครับ
ตุโนตุโน
เนาะคนนี้ใส่ชุดแบบ
ตะโนป่ะ
มานี่มานี่
ชนเผ่า
ตุโนแล้วมาพี่
ตะโนเนาะ
นี่ดีกว่า
มาพี่มาพี่
วันนี้
ตะโนตะโน
โอ้ยนะครับมีสาวตะโอยน่ารักมากเลย
อะ ตรนอ
ตัวน่ะ
ตุโนตุโน
น้องธิดานั่งตรงนี้
ที่เข้ามากอ่ะ
ตุนอตุนอ
นะครับ
เข้ามาอยู่นี่แล้วก็มาจอดรถอยู่นี่เลย
มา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 
น้องธิดานั่งตรงนี้ น้อง
เอาเบื้องมานี้
นั่งพี่
น้องอะไรนะน้องแก้วตา
แก้วตานั่งกลางก็ได้อ่ะ
ตัวน่ะ
แก้วตากลางเออนั่นแหละ
ชุดงามชุดก็จะสวยอยู่ที่เขากันถ้าไป
ทั้งสามท่านนะครับ เมื่อนี้ที่มีการสัมภาษณ์พิเศษนะครับ
อาจารย์ผู้สัมภาษณ์
สัมภาษณ์พิเศษแบบที่ ยังไม่มีใครเจาะลึกแน่นอนนะครับผู้บ่าวผู้เสือว่า
อ่า
ครับ
นะครับเมื่อนี้ผู้บ่าวผู้ที่เอาแบบเจาะลึกเลยเข้าไป อันดับแรกเลยนะฮะ ผู้บ่าวผู้ที่ถามว่าทั้งสามสาวนี้เนี่ย เกิดและเติบโตที่นี่โอ้เข้าหมอกภาษา
ได้ครับได้
ได้ได้ได้
ได้เนาะ
ฟังได้
กันเข้าใจ
โดย
น้องสาวทั้งสามคนนี้เกิดและเติบโตอยู่ที่นี่เลยแม่นบ่ครับ
โดยเกิดอยู่เฮือน
เกิดอยู่เฮือนหลังนี้เลย
โดย
อ๋อ แล้วมาที่นี่ครับให้ถามอันนึงนะว่า ตั้งแต่เกิดมาเนาะ นะครับตั้งแต่เกิดมา เคยมีผู้บ่าวมาจีบไป
บ่
นี่แหละมือนี่
อันนี้ถามเพื่อ
ครับ
ผู้ไทยดำครับอันเอ
อ่าอ่า
ครับ
บาน่าเด้
อ่า
มือนี่แหละครับ
เคยมีผู้บ่าวมาจีบไป
บ่เคย
บ่เคย
โดย
น้องวาสนา
บ่เคย
น้องแก้วตาล่ะ
บ่เคย
คิดว่าในใจตัวเองเนี่ยมีความรักไหม
บ่เคย
อยากมีความรักบอ
อยากมีความรักบ่นะความหมาย
อยากมีความรักบอ
คอยถามมั่วเด้อมูเจ้าห้ามจับเป็นประเด็นนะคอยถามมั่วซื่อ
<laughs>
อ่า
ๆเพราะว่ามัน ทำให้น้องๆเขารีแลกซ์ก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง
ครับผม
อ่า
เห็นน้องนี่รีแลกซ์ซะก่อนถ้าสมมติว่ามีผู้มาจีบ สิมักเพิ่นบ่
บ่ฮู้ มันก็ต้องใช้เวลาล่ะเนาะเนาะ
บ่เคยฮักก็บ่ฮู้เลย
บ่
โอ้
บ่เคยฮัก
บ่เคยฮักกับบ่ฮู้เด้อ
สมมติว่านะ
แนวใด
คำว่าฮักมันเป็นอะไร
คำว่าฮักมันเป็นแนวใด
แหน่
นานแล้ว
คำว่าหักมันเป็นจัง
สมมตินะ
ฮะมันเป็นจังได อันนี้
มันเฮียถิ่มใส
เป็นจังไหนเนาะบานนี้เนาะ
เป็นเรื่อง
สมมติว่าถ้าสมมติว่ามีผู้ชายมาจีบเนี่ยผู้ชายในอุดมคติเฮาหรือผู้ชายในสเปคเฮาหรือว่าผู้ชายที่เฮาต้องการเนี่ยต้องเป็นผู้ชายแบบใดต้องแข็งแรงแบบนี้บ่
คนใส่เสื้อเหลืองเกงขายาว
เนี่ย
เกือบคอนเวิร์ต
เนี่ยใช่ล่ะ
ใส่แว่นตาบ่
ใส่แว่นตาเรียบแบนพร้อม
เอ้าใส่เกือบบ่ท่าน
เตะเข้ากูตัวเองแล้ว
ต้องเป็นผู้ชายแบบไหนต้องเป็นผู้ชายสมมติว่าผู้ชายหน้าตาโลหน้าตาดีหรือผู้ชายขยันขันแข็ง หรือว่าผู้ชายลักษณะใดที่สมมติว่าถ้ามีผู้บ่าวมาจีบ
สเปคสเปค
แบบใดจังติดอยู่
สเปคที่น้องมัก
บ่หลอกกะยาขอแค่จริงใจเลย
เออ
เห็นบ่
ขอแค่จริงใจเด้อ
อาจารย์
คันหลายใจคือผู้ไทยดำกับเอวันนาเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
เอาขอแค่จริงใจเนาะบ่ต้องหน้าตาดีก็ได้มาครับ
โดยขอแค่เฮ็ดเวียกขยันเฮ็ดเวียก
ขอแค่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เนาะ
บ้านเฮานี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เฮ็ดจังได
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเนาะ
โดย
ครับบัดที่นี่คันผู้ชายที่เขามาเนี่ยผู้บ่าวหรือว่าผู้ชายที่เขามา
ฮะ
เสียหยาเป็นพ่อพ่อ
เสียหยาโอ้สบายมากเลย
นี่
สบายสบาย
นี่
เสียหยาก็เป็นแต่ว่าผู้ไทยดำเฮ็ดบ่เป็นดอก
แป้นเอาใส่เครื่องแล้วแล้วเครื่องตัดงานแล้วมันสิเป็นยากงานเออ
มาที่นี่ครับมาที่นี่ที่เข้าสู่เรื่องเล่าที่จริงจังจักหน่อยมาที่นี่ครับในเผ่าตะโอยเฮานี่เนาะนะครับเผ่าตะโอยเฮานี่สมมติว่า มีครอบครัว อย่างเช่นสมมติว่าทั้งน้องแก้วตาทั้งน้องวาสนาและน้องธิดาเนี่ยสามคนเอ่ยน้องเนี่ยสมมติว่ามื้อหนึงน้องวาสนาซึ่งเป็นน้องสุดท้ายหมู่เนี่ยเอ้ยน้องแก้วตา
แก้วตา
น้องแก้วตาซึ่งเป็นน้องสุดท้ายหมู่เนี่ยมีแฟนก่อน
อ่า
ได้บ่
ได้
บ่ผิดหยัง
บ่ผิด
อ๋อแล้วประเทศนี้นี่การที่เรามีแฟนเนี่ยการที่เฮาแต่งงานเขามาในครอบครัวเฮาจำเป็นต้องมีบ้านเป็นเพื่อนหอเจ้าของหรือว่าอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ก็ได้
อยู่นำแม่ก็ได้อยู่นำพ่อกับแม่ก็ได้อยู่กับผัวก็ได้
อ๋อ
อยู่นำไผก็ได้
อยู่น้ำไผก็ได้ โดยที่เฮาบ่ต้องหมายถึงว่าบ่ต้องมีเฮือนหอไว้ก่อนก็ได้
อ่า
โดย
อ๋อและกะเพราะว่าบางเผ่าเพิ่นเนาะคันน้องแต่งงานก่อนเอื้อยก่อนอายบ่ได้เด้
อืม
ต้องเอื้อยหรืออายนี่ต้องแต่งงานก่อนจังสิได้
อยู่นี่สบาย
อันนี้สบายเนาะ
โดย
ผู้ใดมีความฮักก่อน
แคน
อืม
อ๋อ
แคนผู้แคนเอื้อยเอื้อย
ผู้แขน
อ๋อต้องผูกแขนเอื้อย
สมมาสมมา
ผู้แขนสมมาก่อน
สมมาก่อน
ผู้แขนสมมา
อ๋อ
ว่าขออนุญาตแต่งก่อนเด้อ
อ๋อที่เป็น
อดบ่ไหวแล้ว
ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้วน้องขอก่อนเถอะเนาะ
เออได้อยู่เดี๋ยวอาจจะปลูกตูบเอาไว้อยู่แถวนี้จักอันเด้อ
ได้อยู่นั่นแหละ
ตูบ ตูบเขาเปิดเข้าไปกับเป็นห้องนอนอย่างเดียวฮะนะ
แล้วสินสอดทองหมั้นเฮาเนี่ยนะครับสมมติว่า เอาผู้ไทยดำ
ครับ
เอาผู้ไทยดำมาขอ
มาขอครับ เสี่ยวเขาเลย
พิธีขอเนี่ยเพิ่นเริ่มต้นจากอีหยังครับ สมมติว่าการที่สิมาขอมาหมั้นน่ะมันต้องมีหยังแน่ อันนี้ถามเพื่อพี่น้องเบิดประเทศ เบิดทุกคน
ไม่หรอก
โอ้ ขาดบ่ได้เลยครับอาจารย์ ขาดบ่ได้ครับ สิ่งที่มาขออันดับแรกขาดบ่ได้ครับ เบียร์เหล้าครับต้องมี
โอ้ ต้องมีเลยแม่นบ่
ครับ เบียร์เหล้าบ่ได้นี่บ่แม่นงานดองครับ แล้วก็เงินนี้จักล้าน เอาของเจ้า ถ้าสมมุติเขาสิมาขอเจ้าสิเอาจักล้าน
เท่าใดแม่เฒ่า
แม่เฒ่า
แม่เฒ่าเอาจักล้าน
แม่เฒ่า แม่เฒ่ามาพี้ แม่เฒ่ามาพี้มา แม่เฒ่ามาให้สัมภาษณ์เนี่ย
เอาจักล้าน
แม่เฒ่ามาขอสัมภาษณ์เนี่ย
ค่าดอง
ค่าดองเท่าใด ให้ผู้ใหญ่ตัดสิน แล้วเจ้าอยากได้เท่าใด เอา เจ้าลองตัดสินเบิ่ง
ในใจเจ้า
ในใจเจ้าอยากได้เท่าใดค่าดอง
สมมุติว่าเจ้าอยู่กับผู้ที่เจ้าฮักเนี่ย เอา
สมควร เอาลองเกริ่นๆเบิ่ง ลองเท่าใด เจ้าอยากได้เท่าใด
น้องบ่ฮู้
โอ้ เว้ามาได้ มันแค่สมมุติ มันแค่สมมุติ สมมุติซื่อ
ๆ คันสมมุติว่ามันบ่หลาย อ้ายก็สิจกตอนนี้ บุ้ย
ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่
เออ อีแม่นั่งมา
เอา
เว้าตามประเพณีแท้เจ้า บ่ให้เว้าเกิน เว้าตามประเพณีแท้เจ้า
เนาะ
มาทำพิธี
ว่าคันสมมุติว่ามีการ
อันนี้เพิ่นถามอยากฮู้ประเพณี
สินสอดทองหมั้นต้องเป็นแบบใดจังซี้นะ
สินสอดทองหมั้น เงินค่าดอง
เงินค่าดองบ่
เงินค่าดองประมาณเท่าใด
ประมาณคันนะคนเฮาเอง ขอบเขตนี้มัน 50 ล้าน
50 ล้านเนาะ
โอ้ คันเป็นคนเผ่าเดียวกันเฮาเอง
นอก อันนั้นนะ นอกประเทศ นอกบ้านนั้นนะ นี่เอิ้นอันนั้น มันหลายเด้ 100 ปลายพุ้นนะ
100 ปลาย โอ้ 100 200 เออ
100 ปลายล้าน
100 ปลายล้าน
อีพ่อ ถ้าแม่นผู้เสื้อเหลืองๆมีอยู่ 20 ล้านนี่ เอาบ่
จกกระเป๋าเหลือเงินอยู่ 3 บาท อยู่
3 บาท
บัดทีนี้ เอา ต้องถามผู้เฒ่าก่อนมา วิธีคัดลูกเขย วิธีคัดลูกเขยนี่ อีแม่อยากได้แบบไหน ลูกเขย เพิ่นเข้าใจเนาะ
ได้ รู้จัก
เออ ผู้นี้บ่เข้าใจดอก
สมมุติว่าคันจะลูกเป็นแล้วลูกเขยบ่
แม่น วิธีคัดลูกเขย เอ้าสมมุติว่าอีพ่ออยากได้ลูกเขย
วิธีคัดลูกเขย
มีแต่ว่าเฮาต้อนนั่นแหละ เฮาต้อนนะ มีอะหยังนะ ไก่บ่ หรือว่าเหล้าไห้ เหล้าโทหั่นนะ
เหล้าไห้ มีรวย
เหล้าโท
รวย
อ๋อ
เออ แม่น
บ่แม่น บ่ได้หมายถึงว่าจังซั่น
รวย
หมายถึงว่าคันอีพ่ออยากได้ลูกเขย สมมุติว่าเนี่ย ผู้นี้ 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 พ่อคัดจากหยัง หนึ่งเฮ็ดเวียกเก่ง หนึ่งแบบว่าเว้าเก่ง หน้าตาดี หยังจังใด อีพ่อคัดแบบใด วิธีคัดลูกเขย
หน้าตาดี
คนที่สิมาเป็นลูกเขย
เฮ็ดงามมันนะครับ เป็นลูกเขยก็เป็น เอาซุบซอยนั่นแหละ
จิตใจก็ดี
ดุหมั่นเฮ็ดเวียกงาน
โอ้ ดุหมั่นเฮ็ดเวียกงาน จิตใจดี
เออ จิตใจดี
จิตใจก็ดี
อย่ามาตั๋วเนาะ
เออ บ่ให้ตั๋ว
บ่ให้ตั๋ว บ่ให้
อำไหน ตัวนั้นเลย
เอาไปอยู่แล้วก็ให้เบิ่งแยงจับดี
แต่ว่าดุหมั่นนี่คือเป็นหลัก
หลัก
เป็นหลัก
เช้าค่ำได้ดูมันในเช้าค่ำ
ตุ๊กเดี๋ยวบอกจกไม่ได้นั่นแหละ
คือว่ากันเช้าในเช้าค่ำนี่ได้ดูมันนี่
ประมาณ50 ล้าน
มับเลย
เอา50 ล้าน ค่าดอง50 ล้านเด้อ50 ล้านอัพนะ
คันผู้ใดลูกผู้ใดมันนะเฮากับ
เบิ่งไว้เป็น
ผู้ใดยังมาขอ
เป็นลูกเคยเขาอีต้น
50 ล้านเนาะ
ประมาณ50 ล้านกีบ
50 ล้านกีบขึ้นห้ามต่ำกว่าหัน
ห้ามต่ำก็หันเด้อ
คำอีก
เป็น
คำอีก2-3 เส้น บ้าพี่
โต้อันนี้ของแคนนี่ของแคนกับของแคนเงินไหน
อันไอ้นั่น
แถวนี้เขาเจ้าฮีดเขาเจ้าบ่มีคำมีแต่เป็นสร้อยเงิน
มีซากผืนนึงมีเขา
อีเมเจ้า
เป่านึง มีไก่2 ตัว
บ่คือว่าบ่ได้
โอ้เงินนี่นะ
เงิน
โอ้กำลังคุยค่าดองกันอยู่ด้วยนี่
แค่ว่ามีเงินคือที่นี่
สินสอดค่าดอง
คุยค่าดองกันอยู่
อะไรคือกัน
นี่คือชุดนี้เนาะชุดน้องเขาเตรียมพร้อมที่จะดองเนาะเตรียมดองน้องก็แต่งชุดสีดอง
แต่งงาน
เจ้าบ่าวกับยืน
เจ้าบ่าว
อันนี้เราก็ติดตั้งทุกให้ถ้าผู้ใดสมัครใจ
เป็นชุดแต่งงาน
แต่ว่าเขาประกวดกันเริ่มบัตรนี้เด้อพร้อมแล้วบอกครับพี่น้องแขกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ไปไหน
เจ้าบ่าวมาแล้วดิ
เจ้าบ่าว
โอ้
มันจะเอาทุกทางแล้วนี่เนาะ
คนเพื่อนนะคนเพื่อนเพื่อนนะเฮ้ย
ก็คือมื้อนี้ลูกหลานมาขออนุญาต
ขออนุญาต
กับแม่เด้อ
ชุมเชยเนาะ
โดย
หลานมาเนี่ยถึงทีเดียวคือว่าผมเป็นว่าบ่ถึงพันนะ100 ปีก็เทื่อนึงนี่ก็เป็นการชุมเชยได้ลูกหลาน
พ่อเอ้ยขอบคุณหลายๆที่
ลูกหลาน
ที่คิดแบบนี้
งามคน
บ่เคยเห็นลูกหลานนะไม่แต่เทื่อเดียวนี่แหละ แต่เฮาเสียดายเดี๋ยวนี้เฮาเสียดายว่ามีแนวฮับแนวต้อนของลูกหลาน
บ่เป็นหยัง
นี่น้ำใจแห้ง
นี่แหละนี่
น้ำใจด้วยนี่
น้ำซื้อ
นี่มันให้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างให้ก็คำอยากคำกินพอคำว่าน้ำใจ เนี่ยตอนฮับครับสู้แบบนี้เนี่ย
ด้วยน้ำซื้อๆกับ
มันบ่แม่นธรรมดาแค่กินน้ำนี่ก็ป๊อดมันบ่แม่นธรรมดาแล้ว การตอนฮับครับสู้โดยที่เขาบ่ได้นัดหมาย
เบียร์แล้วเนี่ย นะครับ
น้ำบักพร้าว
กินเบียร์
อันนี้เกาะมะพร้าวนี่ก่อนนะ
บักพร้าวนี่กินได้บ่พอ
เจ้าคนนั้นต้น
โอ้เกาะมะพร้าว
บ่เป็นบ่เป็น
จะน้อยเกาะนะ
ผมขึ้น
บ่เป็นหยัง
สิบ่ได้อยู่
ไม่เกาะก็มี
บ่เป็นหยังเพราะเอาลิงมานำอยู่
มันมีลิง
มีลิง
เป็นเจ้าบ่าวบ่ให้เป็นหันเป็นลิงหันให้เป็น
ได้แล้ว
เป็นบ่เป็นลิงบ่ คันเป็นลิงก็ได้ขึ้นเองนะ
เป็นได้ลิง
เจ้าบ่าวให้เป็นไหม
เอา
บ่าวตุ๊ก
เอ้รู้จักน้องเขาแล้วบ่นี่
ยังเลยครับเดี๋ยวผมสิทักทาย
เดี๋ยวค่อยทักทายเอาน้องเอทักทายสามสาวนะ
เสียดายมาพอดีไฟหมดเพิ่นเลยบ่ได้เฮ็ด ปกติก็มาก็จะเห็นตลอดแหละ
ผู้ไทดำนั่งคนนั่ง
โอ้ บ่ครับ ผมจะยืนข้างอาจารย์นี่แหละครับ
เอ้า อาจารย์ก็ให้อาจารย์มายืนทั้งคนที่เจ้าของก็สิแทรกอาจารย์
นั่ง นั่ง โอ้ มีแฮงเด้
เดือนหน้าสิแต่งงานแล้ว
สบายดีเนาะ สบายดี สบายดี กะอันนี้เป็นชุดกินดอง ถ้าเป็นฝ่ายชายกะ
ก็ต้องชุดแบบอ้ายนี้
ชุดจังซี่ มีฝ่ายชายเขาจะแต่งชุดจังได๋ ผู้ชาย
แบบอ้ายนี่นะ
เขาจะใส่จังได๋ ใส่ชุดจังซี่บ่ หรือว่า
ชุดแบบใดก็ได้
บ่ ชุดเดียวกัน กางเกงขาสั้นนั่นแหละ
แต่ว่าผู้หญิงต้องแบบนี้
กางเกงขาสั้นเสื้อกล้าม
ผู้หญิงก็แบบใดก็ได้ สบายสบาย
ผู้หญิงก็ต้องสบายสบายจังซี่เนาะ
ໄດ້ໝົດ
อันนี้คือฝีมือน้องเขาทอเอง งาม
โอ้ งาม
งาม งาม ทอเอง นี่ของอาจารย์นี่ อันนี้ก็น้องเขาก็ทอคือกัน
ຜືນນີ້ແມ່ນອັນແມ່ເຖົ້າ ອີກຜືນໜຶ່ງອີກ.
อ๋อ อีกผืนหนึ่ง
โอ้ เก่งแฮงเนาะ
ແມ່ເຖົ້າເປັນຄົນທໍ
เดี๋ยวจังใดให้น้องทั้งสามคน
นะ สมัยก่อนนะ ไม่มีแบบนี้นะ แต่อยู่บ้านเฮาตอนนี้เนาะ มันวัยรุ่นยุคใหม่นี่จะไม่ทำแบบนี้แล้ว เพิ่นสิซื้อเสื้อผ้าตลาดนะครับ แต่ว่าอยู่ทางนี้ครับ เพิ่นยังมีการรำลึกนึกถึงวัฒนธรรมแบบเก่าๆ
เจ้าว่ะ เจ้าทอว่ะ
ครับ เพิ่นยังใส่วัฒนธรรมแบบเก่าๆ คือใส่ผ้าทอมือนะครับ ในการนำมาใส่ทุกมื้อนี้ โดยที่เขาเรียกว่าการอนุรักษ์ครับ การอนุรักษ์วัฒนธรรม การอนุรักษ์สิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นเฮ็ดมาไว้ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสืบฮอยตาวาฮอยปู่ เนี่ย เขาเอิ้นว่าสืบฮอยตาวาฮอยปู่แท้ของแท้ ผู้ลางคนบ่เข้าใจครับ คำว่าสืบฮอยตาวาฮอยปู่เฮ็ดจั่งใด ผู้ลางคนบ่เข้าใจคำว่ารักษาฮอยตีนฮอยมือพ่อแม่ไว้เฮ็ดจั่งใด ผู้ลางคนนี่เอาจั่งซี้เด้ ผู้ไทดำ ผู้ลางคนนี่ อันก่อนที่พ่อแม่สิเสียชีวิตนี่ เพิ่นเอามือไปแตะ
ໂນ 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 ໂນ.
เอาเท้าไปเหยียบปูน
ແລ້ວ
อันนั้นบ่แม่น
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นการที่เอา
ฮอยเท้า
ฮอยมือแม่เนี่ยมาทับไปซื่อๆ แต่การสืบฮอยตาวาฮอยปู่ การรักษาฮอยมือฮอยตีนของพ่อของแม่เนี่ยก็คือนี่ครับ อนุรักษ์สิ่งที่ท่านเคยทำมาไว้ ทำในสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ พัฒนาให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ จากที่พ่อแม่เฮ็ด สมัยพ่อแม่เฮาเฮ็ดก็อาจสิบ่ละเอียดขนาดนี้ อาจสิบ่งามขนาดนี้ แต่ว่าถึงยุคนี้ ถึงสมัยนี้ครับ ลูกหลานผู้เพิ่นสืบฮอยตาวาฮอยปู่ ผู้เพิ่นรักษาฮอยตีนฮอยมือพ่อแม่ไว้ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้งามขึ้นครับ
ครับ
ผลิตให้งามขึ้น หรือว่าดัดแปลงให้สวยขึ้นนะครับ นั่นคือเขาเอิ้นว่าสืบฮอยตาวาฮอยปู่ รักษาฮอยตีนฮอยมือของพ่อของแม่ไว้ เพิ่นว่าเฮ็ดตามฮีตขีดตามคองไว้ ว่าต่อไป มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า
ลุກຂຶ້ນ
ทุกวันนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้จึงไม่ค่อยจะมีแล้ว ไม่ค่อยเห็นแล้ว
มาเด้อ
นะครับ เว้นแต่จะจากว่าใครก็ตามที่สืบฮอยตาวาฮอยปู่ ที่รักษาฮีตขีดตามคอง รักษาฮอยตีนฮอยมือพ่อแม่ไว้ จั่งสิเข้าใจในเรื่องราวพวกนี้นะครับ ถ้าหากใครไม่เข้าใจคำว่าสืบฮอยตาวาฮอยปู่ ก็สิบ่เข้าใจในเรื่องราวพวกนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ครูบาภูอยากนำเสนอ อยากให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นว่า ถึงแม้ว่า จะอยู่ลึกแค่ไหน แต่สิ่งเหล่านี้นะครับ สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดด้วยวัฒนธรรมเก่าๆของเพิ่นเนี่ย เพิ่นยังคนอนุรักษ์เอาไว้นะครับ แล้วก็เฮ็ดขึ้น บ่แม่นว่าเฮ็ดขึ้นเฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มนะครับ เฮ็ดขึ้นมาแล้วก็ใช้สอยให้เป็นประโยชน์นะครับ เอามาใช้สอยให้เป็นประโยชน์ สมมุติว่าแขกไปไทมาเป็นของฝากของต้อนจังซี่ก็มีคุณค่า มีมูลค่า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นด้วย บอกง่ายๆเนาะนะครับ ถ้าหากใครไม่ได้ศึกษา ผู้ใดที่บ่ได้เรียนรู้ หรือว่าผู้ใดที่บ่ได้อยู่ในการเฮ็ดการสร้างพวกนี้ บ่ได้เคยเห็น บ่ได้เคยฮู้ ก็สิบ่เข้าใจครับว่าเขาทำกันยังไง
หน้ากล้อง หน้ากล้อง
แต่นี่ถือว่าเป็นอีหยังที่เพิ่นอนุรักษ์เอาไว้ สืบทอดเอามานะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดให้ได้เห็นแบบนี้กันนะครับ ทุกมื้อนี้จึงไม่เลือนหายไปอยู่ที่เผ่าตะโอยนะครับ โดยเฉพาะเผ่าตะโอยเพิ่นคือกัน เพิ่นก็รักษาฮอยตีนฮอยมือพ่อแม่ไว้คือกัน สืบฮอยตาว่าฮอยปู่ไว้คือกันนะครับ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมของเพิ่นนะครับ เนี่ยนะครับ ทั้งชุดนะครับ บ่ว่าจะเป็นผ้าถุงนะครับ ทั้งชุดเนี้ยนะครับ ที่เฮาเห็นงามๆเนี่ย ล้วนแล้วแต่ผ่านการคัดกรองนะครับ จากฝีมือคนที่เคยทำ บ่แม่นว่าจู่ๆเราจะมาทำเป็นเลย ไม่ใช่นะครับ ต้องมีการเพาะบ่ม มีการศึกษา มีการ ว่าง่าย มีการฝึกหัดดัดตนเนาะ มีการฝึกทำมา อย่างต่ำก็บ่ต่ำกว่าจักปี น้องหล่าที่ฝึกมาเฮ็ดมา
ตั้งแต่น้อย
เห็นบ่ครับ ตั้งแต่น้อยมาเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ย สมัยน้องธิดายังเล็กนี่ครับ บ่เฮ็ดบ่ได้เด้ แม่ตีจนหลังลายพุ้นเด้เนี่ย บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ สมมุติว่าเนาะ เกิดมื้อหนึ่งครับ เกิดมื้อหนึ่งเฮาออกเหย้าออกเฮือนไปนะครับ ผ้าแพรเหล่านี้แหละครับ ที่เพิ่นต่ำเพิ่นเนี่ย จะเป็นของสมมา สมมาปู่สมมาย่า หรือเป็นของใช้สอยในครัวเฮือน สืบต่อไปนะครับ ไว้ถ้าตัดผ้าตัดแพรให้ลูกนุ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่เผ่าตะโอยเพิ่นอนุรักษ์เอาไว้นะครับ เพิ่นได้เฮ็ดเป็นวัฒนธรรมเลยก็ว่าไป ก็ว่าได้นะครับ อนุรักษ์ไว้เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษานะครับ อันนี้เท่าที่ผู้บ่าวผู้เข้าใจเนาะนะครับ ในส่วนอื่นเดี๋ยวให้ผู้ไทดำเพิ่นเสริมนะครับ ว่าเป็นจังได
อะไรครับ เสริมเรื่องหยังครับ
เดี๋ยวคำดิ่งไปเรียบร้อย
อาจารย์เว้าแล้วเฮาเคยแอบมักไผบ่
นี่ หม่องนี่แหละ
ฮะ บ่ มื้อนี้แหม เคยแอบฮักไผบ่ เห็นผู้ใดปิ๊งๆ อยู่แถวๆ นี้บ่ เอ๊ะ ให้เดานะ
เร่งแน่ เร่งแน่ มอง มอง
หยอกเล่น หยอกเล่นกับน้องทั้งสาม น่ารักมากเลยนะครับ เข้ามาเมืองนองนี่ก็หลายเทื่อแล้ว แล้วก็มาบ้านนี้ก็หลายเทื่อแล้วนะ ก็บ่เคยเห็น เขาก็มาจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่นี่
น้องมิ่ง ย้าน
ย้านน่ะ เราเห็นเฮา เฮาขับวิบากมาเนาะ จอดอยู่นี่ แล้วก็มียนต์น้อยบินขึ้นไปนะ เฮาหั่นแหละ มาบ้านนี้นะ เฮาคือบ่เห็นโต ผิดที่เราเจอกันช้าไป <laughs> บ่เป็นหยัง ก็น้อง น้อง น้องนะ
โอเค ท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปที่บ่าวตุ๊กได้พาทีมงานเนาะ ทางอาจารย์ภูศรีวิไลเพิ่น แล้วก็ผู้ไทดำทีมงานบ้านนา น้องฮันนี่ ศรีวิไล ที่ได้เดินทางมาบ้านตุ้มลีเป็นครั้งแรก บ้านตุ้มลีเมืองตะโอยเป็นครั้งแรกท่านผู้ชมเนาะ เดินทางมาครั้งนี้ก็เพิ่นได้สอบถามเนาะ ฮีตคองประเพณีเนาะ หรือว่าค่าดองสินสอด แล้วก็ได้ชมความงาม ความงดงามของการปักทอผ้าแบบชนเผ่าตะโอย ที่บ้านน้องสาว หรือว่าบ้านสามสาวนี่ก็เป็นการสืบสานเรื่องราววัฒนธรรมฮีตคองประเพณีของทั้งสองประเทศ หรือว่าทั้งพี่น้องไทยและก็ลาวนี่ เพื่อได้สืบสานเรื่องราววัฒนธรรมฮีตคองประเพณีอันดีงาม โดยการสืบต่อรุ่นต่อรุ่น ก็คือจากรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่า จนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนี่ก็ถือว่าเป็นการดีพี่น้องเนาะ ที่ได้พาอ้ายพี่เพิ่นนี่ได้มาศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมฮีตคองประเพณีอันดีงามของชนเผ่าตะโอยเฮา เอ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันไปฝากท่านผู้ชมเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องວິຖີລາວ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບທີມງານຂອງເຮົາ ວ່າຈະມີຜົນງານ ແລະ ສີສັນ ຜົນງານອີ່ຫຍັງອອກມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຕິດຕາມຮັບຊົມ. ດຽວຝາກທ່ານຜູ້ຊົມໄປຕິດຕາມໃນ EP ຕໍ່ໄປ. ສຳລັບ EP ນີ້ ບ່າວຕຸກຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.